นางสาวชุติพร เสชัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน ประกวดทำอาหาร Street Food สร้างอาชีพซีซั่น 2 ณ ห้องปฏิบัติการอาหารคหกรรมอาคาร 6 มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ โดยมีพลตำรวจเอกสมศักดิ์ จันทพิงค์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ นางวิชาดา เดอะสมิธ ประธานกรรมการบริหารบริษัทเดอะสมิธฟู้ดอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด คุณอติการตันสารสวนิช พนักงานคุมประพฤติผู้ชำนาญการพิเศษ รักษาการคุมประพฤติจังหวัดนครสวรรค์ นายนพนันท์ทับทิม ประธานคณะกรรมการชมรมอาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดนครสวรรค์ และหัวหน้าส่วนราชการร่วมในพิธี สำหรับโครงการประกวดการทำอาหาร Street Food สร้างอาชีพซีซั่น 2 เป็นโครงการที่ขับเคลื่อนสร้างงานสร้างอาชีพ ให้ผู้กระทำผิดที่อยู่ในความดูแลของสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนครสวรรค์ เพื่อให้มีโอกาสได้รับการพัฒนาทักษะฝีมือด้านการทำอาหาร และสร้างความมั่นคงด้านอาชีพ เพื่อให้มีรายได้ สามารถเลี้ยงตนเองและครอบครัว ชมรมอาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดนครสวรรค์และทุกภาคส่วน ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม ร่วมสนับสนุนการแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิด ที่จะส่งเสริมให้ผู้เข้าร่วมโครงการ เปลี่ยนแปลงตนเองเป็นคนดีของสังคมต่อไป โดยที่กิจกรรมในวันนี้มีการจัดการแข่งขันประกวดทำอาหารประเภทอาหารคาว โดยรางวัลที่ 1 จะได้รับเงินรางวัล 5,000 บาทพร้อมเกียรติบัตร รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ได้รับเงินรางวัล 3,500 บาทพร้อมเกียรติบัตร รองชนะเลิศลำดับที่ 2 ได้เงินรางวัล 2,000 บาทพร้อมเกียรติบัตร